สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ชาว Facebook และผู้ติดตามทุกคนนะคะ วันนี้ก็เสาร์วันเสาร์ที่ 30 เดือน 8 นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ 2563เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ฝนตกลงปล่อยๆนะคะเนาะ บริเวณบ้านเดือนเพ็ญก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะคะ ลงปล่อยๆค่ะบ่ตกแห้งนะคะ มื้อนี้สิมา ค่ะ เตรียมของใส่บาตรคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะคือของที่เดือนเพ็ญสิเตรียมนะคะ เตรียมใส่บาตรในเสาร์วันเสาร์ที่ 30 เดือนสิงหาคม 2563นะคะเนาะเดือน 8นะคะเนาะ อันนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เห็นปะคะ ไก่ทอดค่ะน่องไก่ทอดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ทอดไก่ค่ะ น่องบักใหญ่หนึ่งเลยค่ะ แต่พอทอดออกมาแล้ว เหลือซ้ำนี่แหละค่ะ เห็นปะคะ เห็นปะคะ น่องบักใหญ่หนึ่งน่องงามงามพอทอดออกมาแล้วผัดเบิ่ง เหลือหน่อยๆหนึ่งค่ะเหลือพอหน่อยๆหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะขอให้มันสุกกับพ่อเนาะค่ะเนาะบ่สุกบ่ดำบ่ใหม่โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะข้าวสวยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวสวยของเดือนเพ็ญนะคะ ข้าวหอมค่ะ ประมาณมื้อนี้หุงประมาณครึ่งโลค่ะมื้อนี้เห็นปะคะ นี่ค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นปะคะ นี่ ข้าวกับ ไก่ทอดนะคะเข้ากันดีขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นปะคะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะของที่สละที่อันเดือนเพ็ญสิเตรียมใส่บาตรนะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆคะ ค่ะ ต่อมานะคะ นมค่ะ นมกล่องเนาะค่ะเนาะใส่นมไปพร้อม นมก็ซ้ำใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮากินข้าวแล้วเฮาก็ต้องกินน้ำเนาะค่ะเวลาทำบุญนะคะเนาะนะคะก็เปรียบเทียบเป็นน้ำเนาะค่ะ ต่อไปค่ะนางเอกค่ะ บักมอนไข่ค่ะ ที่เดือนเพ็ญต้อยมื้อวานนั่นแหละค่ะสุกแล้วเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นปะคะ อย่างสวยงามเลยค่ะขออนุญาตนะคะ เห็นปะคะ เห็นปะคะ นี่แหละค่ะ บักม่อนไข่นะคะ งามปะคะเพื่อนๆค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ค่ะ เห็นปะคะ นี่คือกองที่ตะกองกับถุงที่เดือนเพ็ญสิเตรียมใส่นะคะ อันนี้ใส่เข่านะคะ อันนี้ไว้ใส่เข่า อันนี้ใส่บักม่อนไข่ อันนี้ใส่ไก่ทอดนะคะ ที่เดือนเพ็ญเตรียมไว้ที่จริงต้องใส่ถุงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเดือนเพ็ญเพื่อความสวยงามเดือนเพ็ญก็เลยใส่กล่องเนาะค่ะเนาะ จะให้เบิ่งบักม่อนไข่นะคะ ที่เดือนเพ็ญไปต่อยหมู่บ้านที่คลิปก่อนนั้นต่อยหมู่บ้านนะคะ จะให้เบิ่งค่ะแมวนี่เด้ค่ะ เห็นปะคะ บักม่อนไข่ของเดือนเพ็ญนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วจะเหลืองเออเฮอเลยนะคะ บุ้ยเหลืองเออเฮอว่าซะนะเห็นปะคะเพื่อนๆคะ อย่างสวยงามมากเลยค่ะ เห็นปะคะ นี่เห็นปะคะ เวลาสุกแล้วเพิ่นสิแตกเปลือกเพิ่นสิแตกออกน้อยๆผุๆคล้ายๆมันแก้วนั่นแหละค่ะ เห็นปะคะ แต่ว่าแสบๆน้องๆทุเรียนเลยนะคะเนาะที่เดือนเพ็ญคลิปก่อนหน้านั้นที่เดือนเพ็ญไปต่อยมาภาพอัน เพื่อนๆไปอันต่อยเอาบักอันม่อนไข่เนาะค่ะเนาะม่อนไข่หรือว่าเสี้ยนทอนะคะที่คนไทยเพิ่นเรียกเสี้ยนทอนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะ ที่เดือนเพ็ญเฮ็ดใส่บาตรนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ งามเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ อันนี้คือไว้พรุ่งนี้ไว้วันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสุกเบิดแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าเดือนเพ็ญต้องเฝ้าออก เอาออกจากอันหมองบูมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเละเนาะค่ะเนาะถ้าเละแล้วมันสิเป็นน้ำตาลหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนที่เป็นเบาหวานอย่ากินหลายเด้อค่ะเด้อบักม่อนไข่นะคะหรือว่าบักเส้นทอนี่อย่ากินหลายโดดเด็ดขาดเด้อค่ะเด้อ กินหลายๆแล้วก็ความดันขึ้นนะคะ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะมันเป็นของดีนะคะบำรุงสมองได้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเตรียมไว้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะนี่เนาะนี่เซียนท้อหรือ คนอีสานเรียกบักมอนไข่นะคะแล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะเนาะเซียนท้อ บักมอนไข่จังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่คือเตรียมของที่เตรียมไว้นะคะ ไก่ทอด ข้าวเจ้า นมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันบักม่อนไข่ค่ะหรือเซียนทอนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะ คือเตรียมของที่เตรียมใส่บาตร ในเสาร์อันวัน เสาร์ ที่30เดือนสิงหาคม2563เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะกะให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมกับเดือนเพ็ญก็ขอให้ได้รับบุญร่วมกับเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดือนเพ็ญเฮ็ดคลิปมีสาระแน่นอนนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะนี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่คือของที่ใส่บาตรในมื้อนี้นะคะ เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆรับบุญร่วมกับเดือนเพ็ญและร่วมอนุโมทนาบุญกับเดือนเพ็ญเด้อค่ะเด้อ กะ คลิปนี้กะซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนที่ติดตามเดือนเพ็ญมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังทุกประการเทินเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า